สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง pornprom sridilok Channel นั่นเองนะคะ วันนี้เราก็จะมาทำอะไรก็ไม่รู้นะคะ ทำอะไรดี อ๋อ นึกออกแล้ว ไปถล่มแก๊งยากูซ่ากัน แต่ว่าเคยทำคลิปไปแล้วก็ต้อง ทำอีกก็ไม่เป็นไรเนาะ เอาไหนดี ชุดนี้ ไม่ค่ะ เราจะเอาชุดนักเรียน และผมก็ เอาอันนี้แล้วกันนะคะ และผู้ชายก็ ไม่รู้ว่าต้องไปไหมเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เพ้อแค่ค่ะเดี๋ยวคน แล้วก็มาแล้วนะ วันนี้เราจะใช้แอป CapCut ตัดต่อรูป ไม่ใช่สิ ตัดต่อวิดีโอนี้นะคะ ให้ตรงปุ่มตรงเนี้ยมันหายไป ทุกคนอาจจะไม่เห็นนะคะ เพราะว่า เราเสกให้หายไปแล้ว <laughs> ไปกันเลยไป เปิดปุ่มต่อยค่ะ จึ๊บ เรียบร้อยแล้ว ยาฮ่ายาฮ่า อุ้ยเห็นกกนเลย บินไปเลยนะคะทุกคนแล้วก็ จะใช้ทักษะ สอยนี้ แหลกแหลก โอ้โหยิงตัวเองหรือเปล่าคะเนี่ย เหมือนยิงตัวเองเลยอะ ต่อไปที่ โรงพยาบาลก่อนเพราะว่า ไป เอาเลือดมาเพิ่ม คุณหมอรักษาให้หน่อยค่ะ โอเคได้300จ้า ได้ 3,000 ไปไป ไป จ้า เดี๋ยวเราจะไปทางนี้นะคะ ออกมากันให้หมดเลยนี่ ติดไปดีติดไปดี หลบค่ะ ไป นี่ตั้งหลัก อ้าว อ้าวอ้าวอ้าว กระเด็นไปสิจ๊ะ มาเร็วไอ้พวกยากุซ่า เดินช้ากันจริงๆนะคะทุกคน เดินโคตรช้าเลยอะแบบ จะเดินช้าอะไรขนาดนี้ มานี่ มานี่ นี่ครับ นี่สำเร็จแล้วนะคะ เย้เดี๋ยวเราไปบุกกัน บุกเลย แต่ถ้าไม่มีเจ็ตแพ็กเนี่ยก็ไม่รู้ว่าจะรอดหรือเปล่านะคะ นี่เก็บปืน ชึบ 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 ดาบ ชึบ เก็บตังค์ โอ้ 3,000เลย นี่ ปืนเหรอ ปืนเหรอ นี่เรียบร้อยแล้วจ้ะ ฉันคือประธานบริษัท โอเคค่ะ วันนี้ก็ สำหรับวันนี้ก็จบคลิปกันไปแล้วนะคะ อาจจะมีคลิปต่ออีกเพราะว่ามันเล็กเกินไป ไม่ใช่มันน้อยเกินไป ก็ก่อนที่จะไปก็อย่าลืม กด ไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เราด้วยนะคะทุกคน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย เมกุซ่าเอาศพหาย บ๊ายบาย